สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ วันนี้งดเรื่องสุขภาพและความงามสักวันหนึ่งเนาะ วันนี้ยายจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการดู YouTube สาเหตุมันมาจากไหน ทำไมยายจะต้องทำคลิปนี้ มีแฟนคลับบางคนนะคะ inbox มา ทั้ง inbox ทั้งคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะดูคลิปย้อนหลังไปเยอะๆแต่ทำไม่เป็น แล้วก็หาไม่เจอ บางทีเนี่ยดูคลิปนี้แล้วชอบ แล้วพอผ่านไปสัก3วัน4วันอยากจะกลับมาดู หาไม่เจอแล้ว แล้วก็ไม่มีใครทำให้ ไม่มีใครทำให้ ไม่มีใครแนะนำ ไม่มีใครสอน ก็ทำไม่เป็น หายังไงก็หาไม่เจอ บางคนโทรมาบอกว่า เนี่ยดูคลิปของคุณยายนะToilet Bomb แต่อยากได้ ส่วนผสมอยากได้สูตร แต่กดดูไม่เป็น ไม่รู้จะไปหาสูตรจากตรงไหน บางทีจำไม่ได้ ฟังแล้วไม่เข้าใจ อยากจะอ่าน รายละเอียด บางคนก็อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของยาย แต่หาเบอร์โทรศัพท์ไม่เจอ หา Line ID ไม่เจอ เพราะว่ายายจะใส่ไว้ด้านล่าง คนทำ YouTube ก็จะใส่รายละเอียดที่ไม่ได้พูดอยู่บน Facebook พูดอยู่บนคลิปเนี่ยนะคะ ไว้ข้างล่าง เขาก็จะใส่ไว้ข้างล่าง เขาไม่ได้พูดออกคลิป แต่เขาจะใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ทีนี้ ก็เลยยายก็มาคิดว่า โอ้ มีหลายคนเนาะ ที่ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้วิธี subscribe ด้วยซ้ำไป ไม่รู้ว่าไอ้ที่พูดว่า ดูแล้วจบแล้วให้ subscribe นะคะ subscribe เลยค่ะ subscribe เลยค่ะ subscribe แปลว่าอะไร อะไร ยังไม่รู้เลย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เนาะนะ ใครที่รู้แล้ว ใครที่เก่งเรื่องเทคโนโลยี เรื่อง มือถือ เรื่องคอมพิวเตอร์ ก็ รำคาญก็ผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องดูต่อนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเก่งแล้วคุณก็รู้แล้วนะคะ แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นผู้สูงอายุ เป็นคนที่เขาไม่เก่งเทคโนโลยีที่เขาไม่รู้ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเข้ามา complain หรืออย่าเข้ามาคอมเมนต์ว่าจะต้องมาสอนทำไมเรื่องแค่นี้ รู้อยู่แล้ว นะคะ เพราะยายเคยเจอนะคะ โอเค เรามาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ ยายก็ไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่ายายก็รู้เท่าที่จะบอกนี่แหละค่ะ มากกว่านี้ยายก็ไม่รู้แล้วนะคะ ก็เพิ่งมาเรียนรู้กันเมื่อไม่นานนี้เอง โอเค สมมุติว่าดูคลิปยายอยู่ โอเค เดี๋ยวขอแต่งสวย สมมติว่าดูคลิปยายอยู่ แล้ว อยากจะบันทึกไว้นะคะ เพื่อที่จะกลับมาดูอีก หมายถึง กด subscribe นี่แหละค่ะ หมายถึงการกดติดตาม แล้วพอยายทำคลิปใหม่ ทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะเตือน นะคะว่าโอ้มียายมีคลิปใหม่คุณยายจูลี่มีสาระทำคลิปใหม่แล้วมาดูซะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปติดตามใครอยู่นะคะแล้วอยากจะเก็บเขาไว้อยากจะกลับมาดูเขาอีกอ่ะหาเขาง่ายๆอ่ะอยากจะดูคลิปอันอื่นของเขาอ่ะที่เขาทำย้อนหลังไปแล้วอ่ะแต่เราไม่ได้ดูอ่ะแต่เราหาไม่เจอจะทำยังไงโอเค สมมุติว่าเราเปิด YouTube นะคะ เปิด YouTube เสร็จแล้วเข้ามาที่หน้าคุณยายจูลี่มีสาระนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ยายว่ายายหยุดไว้ก่อนนะโอเค เห็นปุ่มด้านสีแดง เห็นปุ่มสีแดงอันนี้ไหม ภาษาไทยจะเขียนว่าติดตาม ถ้าภาษาอังกฤษมันก็คือ subscribe นะคะสับตะไคร้นี่แหละที่บางคนก็เอามาแผลงเป็นสับตะไคร้นะคะมันคือ subscribe นะคะแล้วก็ หรือภาษาไทยติดตามคือถ้าอยากจะเก็บยายเอาไว้ว่าวันหลังเนี่ยจะมาดูอีกหรือว่าอยากจะดูคลิปเก่า นะคะที่ยายทำไว้อยากจะดูโอ้โหมีคลิปอะไรบ้างของยายจูลี่เนี่ยมันมีคลิปอะไรบ้าง 30-40 คลิปเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วไม่รู้จะไปหาที่ไหนตอนนี้กดเลยค่ะกดตรงไอตัวติดตามสีแดงๆนี่แหละค่ะ แต่ยายกดมันไม่ไปหรอกเพราะว่าไม่สามารถติดตามตัวเองได้โอเคค่ะกดเลยค่ะกดสีแดงตัวนี้ subscribe หรือภาษาไทย ปุ่มสีแดงตรงนี้ติดตามเห็นยังคะ กดเลยค่ะกดแล้วเนาะ พอกดแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น พอกดแล้วเนี่ยดูคลิปจบปุ๊บเนี่ย ทาง YouTube เขาก็รู้แล้วว่า มีติดตามคุณยายจูลี่มีสาระ ทีนี้ พอครั้งต่อไปนะคะให้สังเกตนะคะเข้า YouTube อันนี้นะยายเริ่มใหม่เลยนะโอเคดูคลิปเมื่อกี้จบไปละตอนนี้วันต่อมาอยากดูเฉพาะคุณยายจูลี่อ่ะไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปหาตรงไหน กดเข้า YouTube เนาะ กดเข้า YouTube YouTube มาเดี๋ยวยายต้องเอาหน้านี้ออกก่อน พอเรากด YouTube ปุ๊บ YouTube ก็จะเป็นอย่างเงี้ยสารพัดสารพันแนะนำให้ดูนู่นดูนี่แต่ว่าไม่ใช่คุณยายจูลี่โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาดูเรื่องของคุณป๊อปปองกูลกันค่ะ
โอ้ยไม่เอาป๊อปปองกูลไม่เอา นะคะสมมติว่าขึ้นมาเปิดปุ๊บขึ้นมาหน้านี้เห็นปุ่มกลางสุดไหมคะมันจะมี5นะ1 2 3 4 5ดูอันกลางสุด กดเข้าไปค่ะ กดแล้วจะเป็นแบบนี้เห็นช่องด้านบนไหมแต่ว่าโทรศัพท์บางยี่ห้อจะเป็นด้านข้างบางยี่ห้อเขาจะอยู่ด้านข้างนะคะบางยี่ห้ออยู่ด้านข้างบางยี่ห้ออยู่ด้านบนอย่างอันนี้เป็นตัว ASUS เขาจะอยู่ด้านบน แต่เมื่อวานนี้บางของเพื่อนยายเนี่ย ไม่รู้โทรศัพท์อะไรจำไม่ได้แล้วอะเขาก็จะอยู่ด้านข้างด้านข้างที่เป็นนะเขาจะอยู่ด้านข้างนะแต่มันก็จะเป็นกลมๆกลมๆแบบนี้แล้วเราสามารถเลื่อนได้ เนี่ยอันนี้คือรายชื่อ ของคนที่ยาย ติดตาม นะคะมีใครทีนี้อย่าลืมว่าของยายคุณยายจูลี่มีสาระเนี่ยเป็นรูป การ์ตูน นะเดี๋ยวยายจะให้ดูนะ เนี่ยของยายจะเป็นรูปนี้สังเกตนะคะเป็นรูปผู้หญิงเป็นรูปการ์ตูนตัวนี้นะเป็นรูปกลมๆเป็นการ์ตูนอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนกลมๆนี่หาให้เจอค่ะ เลื่อนไป เลื่อนไปพอเจอเป็นรูปการ์ตูนเป็นรูปการ์ตูนผู้หญิงนะคะก็กดเข้าไปพอกดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยายจะลองนะ พอกดเป็นหน้าผู้หญิงปุ๊บหน้าการ์ตูนของยายเห็นไหมดูตรงนี้ในสัญลักษณ์ของยายคือเป็นการ์ตูนรูปผู้หญิงคุณยายจูลี่มีสาระ คลิปทั้งหมดเลยค่ะจะอยู่นี่ทั้งหมดเลยของยายมีประมาณ30กว่าคลิปนะคะกลับไปดู ได้เลยจะเอาคลิปไหนสารพัดสารพันมีหมดเป็นของคุณยายจูลี่มีสาระอย่างเดียว นะคะ เข้าใจตรงกันยังเข้าใจไหม อันดับแรกเลยเนี่ยกำลังดูอยู่ตอนนี้อยากจะตามยายเนาะกด subscribe กดเลยค่ะกด subscribe ติดตามเลย เนาะกดยัง กดแล้วนะกดแล้วทีนี้ก็รู้ละว่าจะต้องทำยังไง นะคะ พอวันรุ่งขึ้นเปิดมาพอเปิดหน้า YouTube มาปุ๊บเป็นอย่างนี้กดตรงกลาง นะคะแล้วก็ หาเลยค่ะหาตรงนี้ ไม่ใช่เฉพาะของยายนะคะของไปดูคลิปของใครดูละครดูไทย PBS ดูช่อง 3 ดูอะไรดู The Voice ดูอะไร กด Subscribe ค่ะแล้วก็จะได้กลับไปดู 1 คลิปใหม่ เราก็จะได้ดูคลิปเก่าเมื่อสมัย2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วอะไรก็เขาก็จะขึ้นมาให้เราดู เข้าใจกันนะโอเคเสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ยายคิดว่า ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ก็คืออยากรู้ส่วนผสมสมมุติว่าไปดูคลิป ทำอาหารแล้วอยากรู้ส่วนผสมคือเขาพูดมาแล้วเราจดไม่ทันจำไม่ได้นะคะก็อยากจะดูว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง เห็นกดปุ่มนี้ไหม ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ใต้สุดของคลิปเนี่ย นะ ปกติเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเราลองกดปั๊บตรงนี้ มันก็จะมีรายละเอียดที่เราอยากบอกที่เราอยากพูดเนี่ยขึ้นมาในคลิป ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็อ่านไป นะคะคือคนส่วนใหญ่แบบรายละเอียดบางเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้พูดแต่เขาจะใส่ไว้ตรงนี้นะคะแต่ตอนแรกเนี่ยที่เราดูเนี่ย ครั้งแรกที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะไม่มีหรอกมันจะเป็นอย่างนี้ กดนะคะยายจะกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ กดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันขยายตรงนี้ออกมาตรงนี้ก็จะมีรายละเอียด นะคะเอาแค่นี้ก่อน กด subscribe แล้วพอไปทำแล้วยังไม่เข้าใจก็กด subscribe หาคุณยายจูลี่ ที่เป็นกลมๆกลมๆอาจจะอยู่ด้านบนหรืออาจจะอยู่ด้านข้างหาให้เจอนะคะแล้วก็ดูรูปกลมๆนั้นนะถ้าเป็นการ์ตูนผู้หญิงเป็นรูปการ์ตูนผู้หญิงคุณยายจูลี่มีสาระกดเข้าไปค่ะแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ได้ก็ จะรู้ว่า subscribe คืออะไรนะคะแล้วก็จะดูส่วนผสมอะไรได้ยังไง นะคะ ยายรู้แค่นี้แหละ ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวยายต้องไปหาลูกหลาน ที่เขารู้ที่เขาเก่งเรื่องนี้มาสอนครั้งหน้าอาจจะเป็นไลน์ก็ได้แต่ต้องสะดวกเนาะไปอาศัยคนอื่นเขาก็ต้องรอให้เขาสะดวกและเดี๋ยววันหลังอยากจะมาคุยเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้อีกเราคนสูงอายุอะเนาะ ไปเรียนกับคนอื่นเขาไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เข้าใจมาเรียนกันอย่างนี้แหละค่ะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ นะคะโอเคทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะหากันเจออยากจะดูคลิปของปีที่แล้วหรือปี2ปีที่แล้วนะคะก็ไปดูว่ายายทำคลิปอะไรไว้บ้างก็หาได้แล้วนะ สวัสดีค่ะ